แมวกับเพนกวินเผลอทำลายชุดโดมิโนที่ด็อกเตอร์ตั้งใจจัดไว้เพื่อแข่งขัน พวกมันตกใจกลัวว่าจะโดนดุเลยรีบช่วยกันตั้งโดมิโนขึ้นมาใหม่ แต่ทันใดนั้นเพนกวินก็ดันลื่นล้มทำโดมิโนล้มอีกครั้ง แมวจึงรีบวิ่งไปห้าม แต่เหลือโดมิโนตั้งอยู่เพียงไม่กี่ตัว พวกมันไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเริ่มตั้งโดมิโนใหม่ทั้งหมด เมื่อตั้งเสร็จแล้วกลับพบว่าทั้งคู่ติดอยู่กลางลานโดมิโนไม่มีทางออก ในขณะที่กำลังตกใจ หุ่นยนต์ตัวหนึ่งก็เดินเข้ามา แมวกับเพนกวินส่งสัญญาณบอกให้คีบพวกมันออกไป แต่หุ่นยนต์ไม่เข้าใจพวกมันและเผลอลากพวกมันจนโดมิโนล้มหมดอีกครั้ง ทั้งหมดจึงต้องช่วยกันสร้างใหม่เป็นครั้งที่ 3 และทันทีที่สร้างเสร็จด็อกเตอร์ก็กลับมาพอดี เขาไม่ตรวจเช็คอะไรมาก และเตรียมถ่ายวิดีโอเพื่อลงประกวด ด้วยการผลักเพียงชิ้นเดียวโดมิโนก็ล้มลงอย่างสวยงาม ด็อกเตอร์ดีใจมากและเตรียมอัปโหลดวิดีโอ แต่กลับพบว่าวิดีโอบันทึกไว้แค่สีหน้าอิ่มเอมของแมวกับเพนกวิน โดยไม่ได้บันทึกภาพโดมิโนที่ล้มเลยแม้แต่นิดเดียว